สวัสดีครับพี่ม่อน
พูดจาให้เต็มปากสิ
อะไรนะครับ
พูดจาให้เต็มเสียงค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อน
<laughs>
<laughs> เต็มหรือยัง
เด็กรุ่นใหม่มันพูดจาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
<laughs> เต็มหรือยังครับ
เต็มแล้ว
เต็มไหม เต็มโอเค
อมลูกอมอยู่นั่นแหละ
คลายละไม่อมละ
ขายมา
<laughs>
<laughs> เป็นยังไงอัปเดตเรื่องลงทุนค่ะสัปดาห์หน้า
โอเคครับสัปดาห์นี้นะครับปิดที่1526นะครับตลาดสัปดาห์หน้านะครับก็มีเฟดนะครับรอแต่ว่า
จ้ะ
ตลาดไม่สนใจละตอนนี้นะครับเพราะว่ารับข่าวไปละนะครับคือถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็จบละนะครับก็เดี๋ยวก็ไปหาปัจจัยใหม่เล่นแต่ถ้าเฟดนะครับคงดอกเบี้ยนะครับแต่คงเป็นไปได้น้อยแหละนะครับคงขึ้นแหละเพราะว่า
ค่ะ
คาดการณ์ไว้แล้วว่าโอ้โหโอกาสขึ้นเนี่ย เต็มละนะครับรอบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตลาดเนี่ยก็อย่างที่บอกรอบที่แล้วนะครับว่าจุดพีครอบนี้เนี่ยนะครับน่าจะลากไปจนถึงช่วงมกราคมกุมภานะครับประกาศงบ
ค่ะ
Q4 นะครับแล้วก็ งบออกมาเนี่ยกำไรตลาดออกมาทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ
ค่ะ
แต่ถึงจุดนั้นน่ะ จากวันนี้ไปวันนั้นไปตรงนั้นนะครับก็ยังเล่นได้นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ช่วงมกราคมกุมภาเนี่ยผมว่าน่าจะจบรอบขาขึ้นรอบนี้ นะครับณตอนนี้ก็เลือกเล่นหุ้น ได้นะครับก็รายตัวที่แนะนำกันไปก็กลุ่มรับเหมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
CK นะฮะที่พี่ม่อนเล่นในกระดาษนะฮะ
CK
CK ที่เล่น
CK ขึ้น
block trade ในกระดาษนะครับพี่ม่อนเก็บที่ราคา30
บล็อกเทน ค่ะ
บาท 50 สตางค์นะครับ
ค่ะ confirm อีกอ่ะ
ณตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูเลยว่าที่พี่ม่อนเล่นเทรดในกระดาษไปเนี่ยนะครับปิด
ค่ะ
31 บาท 75นะครับ
ค่ะ
เปิด 30.5 นะครับแล้วไปปิด
โอ้จำ
31.75 นะฮะ จุด75พี่ม่อนลงทุน 360,000 นะครับ
อืม
มี100สัญญานะครับซื้อ1บล็อกนะ
อืม
ตอนนี้พี่ม่อนลงทุน 360,000 นะครับตอนนี้พี่ม่อนกำไร
ค่ะ
115,000
โอ้พ่อคุณในกระดาษใช่ไหมคะโอ
30% ในกระดาษครับ <laughs> ย้ำว่าในกระดาษนะครับกำไร2วันนะครับคือเราเพิ่งเคาะกันวันอังคาร
้ <laughs> ค่ะ
นะฮะอังคารพุธพฤหัสศุกร์3วัน4วัน
ค่ะ
นะครับกำไร 30% หุ้นคือ CK พี่ม่อนซื้อลองที่ 30.5 นะครับแล้วก็ขึ้นมาบาทสลึง นะครับคือปิด 31.75 ตอนนี้นะครับ ถ้า
31.75ค่ะ
ใช่ก็ กำไรเนี่ยครับพี่ม่อน
แล้วคุณต้องขายไปยังถ้ากำไรแบบนี้
หุ้นกำไรนี่ กำไรแบบนี้นะคือผมไปรอดูที่คือตอนนี้แนวรับนะครับคือ30บาทนะครับแต่แนวต้านเนี่ยผมมองว่า 32.50 นะครับถ้า
ต้าน
คือผมรอไปทดสอบแนวต้าน 32.50 ไง
ค่ะ
นะครับถ้าผ่านไปได้เนี่ยนะครับก็คือ new high อ่ะคือ high เดิมอ่ะ 34.50 นั้นคือผมจะเล่น profit run นะครับแล้วก็กลยุทธ์ก็คือขยับ trailing stop ขึ้นมานะครับทีแรกที่เราเข้าไป 30.50 นะครับก็ถ้าตอนนี้หลุด31บาทนะครับหลุด31บาท stop รักษากำไรไว้นิดหน่อยไว้ก่อนแต่ข้างบนเนี่ยไปรอดู 32.50 สัปดาห์หน้านะครับเพราะว่า สัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีรถไฟรางคู่5เส้นทาง700กิโลเมตรมูลค่าโครงการ100,000 ล้าน นะครับเข้ามาคือเริ่มขายซองละนะครับแต่จะรู้ผลก็นู่นเลยกุมภามีนา
สายอะไรนะคะ
นะครับ ขายซองครับเปิดขายซอง
สายอะไรเอ่ย
เปิด ขายซองรถไฟรางคู่5เส้นทาง
อ๋อรถไฟรางคู่
นะครับ กลุ่มรับเหมาก็เล่นกันต่ออีกแน่นอน
อ๋อค่ะ
นะครับวันรอบวันสัปดาห์นี้อาจจะมี Sell on Fact นะครับของสายสีชมพูสายสีเหลืองแล้วก็วันนี้ก็คือสายสีส้มนะครับก็ปรากฏว่าทั้ง CK แล้วก็สเต็กนะครับก็ได้งานสูงสุดเลยนะครับเพราะสายสีส้มเนี่ย
CK อืมค่ะ ชัวร์ชัวร์
CK กับสเต็กเนี่ยเขาจอยเวนเจอร์กันเข้าไปแล้วก็ได้สัญญาที่1 กับสัญญาที่ 2นะครับก็ได้งานเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ผมแนะนำเพิ่มก็คือถ้าใครยังเล่น
ชัวร์ อืมอืมอืมชัวร์ชัวร์ชัวร์ได้แน่นอน ค่ะค่ะ
CK ก็โอเคนะครับแต่ว่าแนะนำสเต็กเพิ่มอีกตัวเพราะว่า คือผลออกมาแล้วอะรถไฟสีชมพูสีเหลืองสเต็กก็ได้
ค่ะ
นะครับวันนี้สายสีส้มสเต็กไปจอยกับ
เซ็กก็ได้อืม
CK ก็ได้2 สัญญา2 สัญญาใหญ่ๆเลยนะครับสัญญา
อ๋อเขารวมกันแล้วเนาะ
20,000 ล้านเนี่ยได้2สัญญา 40,000 ล้าน นะครับก็ผมมองว่าเพิ่มสเต็กอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะได้งานเยอะเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ โอเคทีนี้ไปบีแลนด์เลยนะเดี๋ยวคุณกรภัทรเขารอคุณอยู่บีแลนด์
นะครับ โอเคได้ครับส่วน
ค่ะ
บีแลนด์นะครับได้สถานีไปแล้ว2สถานีนะครับก็คือ พอ BTS ได้สายสีชมพูนะครับ MOU ที่เขาเซ็นไว้ ก็เป็นคือผมมองว่าอย่างเงี้ยคืออาจจะยังไม่ชัวร์นะครับเพราะว่ากว่าจะเซ็นกันเนี่ยก็ต้องรอครม.อนุมัติงบประมาณปีหน้านะครับแล้วก็เริ่มทำพฤษภาแต่ว่าคือก็การันตีในระดับหนึ่งแล้วครับเพราะมี MOU นะครับได้สถานีตรง
ค่ะ
Challenger แล้วก็ตรงทะเลสาบ บีแลนด์ที่พี่ม่อนเล่น block trade ไว้นะครับที่บาท70ใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนี้
เดี๋ยวดูก่อน
บาท75นะครับ
เออ
กำไรเดี๋ยวผมคำนวณกำไรให้พี่ม่อน บีแลนด์พี่ม่อนเอากี่สัญญานะ1,000 สัญญาหรือเปล่าตอนนั้น
ไม่รู้จำไม่ได้ละเยอะ
<laughs> ขอเล่นเยอะใช่ไหมฮะ
ปวดหัว
คือเล่นง่ายๆเลยครับก็บีแลนด์ตอนนี้มาบาท75นะครับเปิดบาท70หรือบาท71เนี่ยบาท70นะครับวันนั้น ลงทุน 150,000นะครับ1,000 สัญญานะลงทุน 150,000นะฮะกำไร
ค่ะ
43,000 นะครับกำไร 28%
โอ้โห กระดาษ โอเคจ้าเดี๋ยวเอาจริงเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้น อ่ะโอเคค่ะคุณต้องมา
ครับผมโอเคโอเคบีไลน์ยังถือต่อนะครับ
มา มา จ้าจ้าขอบคุณมาก
ครับ โอเคครับผม